Kojic Rose and Hya Body Lotion ตัวนี้เขามีสารสกัดจากน้ำมัน white oil หรือน้ำมัน mineral oil ที่ช่วยกักเก็บความชุ่มชื้น ป้องกันผิวของเราไม่ให้แห้ง และยังสามารถช่วยเคลือบผิวของเราให้อิ่มน้ำอยู่เสมอ และทำให้ผิวของเราเรียบเนียนและก็นุ่ม สารสกัดของไทเทเนียมไดออกไซด์ที่มีอนุภาพขนาดเล็กที่ทำหน้าที่เป็นสารป้องกันรังสี UVA และก็ UVB เขาจะทำให้ผิวเราไม่หมองคล้ำและยังทำให้ผิวเรามีความสว่าง กระจ่างใส สารสกัดของ Kojic Acid Dipalmitate ที่ช่วยปรับสภาพผิวของเราให้มีความกระจ่างใส และตัวนี้เขาทำให้ผิวของเราไม่มีการตกกระ หรือว่ามีจุดด่างดำขึ้นตามตัว และเขามีตัวสารสกัดสเต็มเซลล์จากใบกุหลาบเทือกเขาแอลป์ช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงและยังช่วยป้องกันรังสี UV พร้อมต่อต้านสภาวะแวดล้อมที่โหดร้ายต่างๆ ทาไปแล้วจะรู้สึกสบายผิวไม่มีความเหนียวเหนอะหนะ